So this whole mess is all your fault?
ฉีดพิษไปเวนมัดแก้ว โรลลิ่งกิ้งเข้าชนย้ำต่อบัตรไร้ระเบิดมาพบช็อตย้ำต่ออีกทีทั้งด้านตัวของฝั่งอาเบดตายผมเจอจัดเพื่อนบัตรฮะ496ปั๊มยิงต่อฮะ
23
ย้อนด้านตัวของไฟซอลครับและนี่ก็496ครับมาเป็นเมจิกสติ๊ก ทางด้านตัวของปั๊มบีครับผมจัดการทางด้านทรีสเวตด้านล่างไปฮะอ้าว โรลลิ่งครับผมชนอัดเข้าไปที่ด้านตัวของฝั่งไวมอนฮะ ยังไงต่อซันไปครับแม่ยิงมิสไซล์แล้วถอยตีขึ้นไวมอนไวมอนเรียบร้อยฮะ ส่วนหน้าตัวของฝั่งทรีสเวตครับ ดูท่าทางแล้วแชกกันช็อตผูกครับโรลลิ่งอ้าวสตันเมจิกไซหยุดไว้ได้ผมจะคอมโบเซทีสเวตไม่ทันนะแล้วก็เปิดรีเฟคชั่นส่วนครับ แมจิกมิสไซล์อัดลงไปนั่นยาซี่เวสออฟเทเลอร์ย้ำต่อครับซ้อมเข้าจี้กูไปทางด้านของยาซี่ไม่รอดครับผมแล้วก็นี่บัตรไรผมพยายามโยกไปก่อนครับทางด้านตัวของฝั่งเรนฮะ ไต่หินสโลครับเดือดไว้โรลลิ่งเชิญเข้าไปที่นนไวมอนฮะ ชักกันช็อตผูกมาติดครับผมแล้วก็โฟกัสไฟไทยนะครับทางด้านบอมบี้ฮะ ทางด้านนี้พาวเวอร์ช็อตอัดลงเย้าต่อไวมอนตายฮะ ฝ่ายสอบครับสอนบัคเคิลใส่ลงไปฮะ ตีเข้าครับติดพิษเอาแมลิกย้ำต่อครับอ้าวโหหนีไม่พ้นครับผมโดนเนืดรัวฮะทั้งทางด้านของลัคกี้ช็อตนั่นเองครับ และอาเบะตอนนี้จะเร่งเป็นด้านของออคิดได้ทันหรือเปล่าครับ9 นาที ไม่น่าทันนะผมเพราะว่าออกโซลิงกับทางด้านของฝั่งเมเลนออฟเคอร์เรตครับเงินไม่ฉีกมากครับ เอาแต่ว่ารถก่อนมีใช้ทางด้านสมอนไล่ต่อเลยผมแจ๊บตายฮะ สถานการณ์เกมนี้นี่ครับผม ชีสเวตนี่คือจะเป็น แมนเตอร์สไตล์ฮะ ใส่หนักจัดเต็ม <laughs> บรูมาเชอร์นี่พีกับฟาร์มฮะ ให้มันหลุดโลกไปเลยครับอ้าวตอนนี้ครับบีบเข้ามา496 496 496ว่าไงตามรอยเคอเรียไหมฮะเคอเรียนี้เป็นรีซิพียาชาครับ ตีทิ้งก่อนหรือเปล่า ตามรอยเคอเรียผมแล้วก็ชักเกิลช็อตปูมาแน่นๆนะแล้วก็นี่ครับเปิดมาพอใส่ฟ้าโฟกัสไฟละลายครับทีสเวตตายฮะโรลลิ่งทันเดอร์ปาดครับแจ๊บแต่ปาดไม่ทันบอลแต่น่าจะเกี่ยวมานิดหนึ่งหรือเปล่ารับเจอไว้จอยาผมแจ๊บกดไปว้าแต่ลากยางแตกไปก่อนครับผมดับเบิลคิวนั่นแดบเลยฮะ ออกมาเป็นแจ๊บ หยอดไปบอกตีมย้ำฮะทางฝั่งนี้ซัดเมจิกวิไซไปแล้วสับย้ำอีกรอบครับฉะนั้นหงหงก็แตกฝั่งทางด้านนี้สโมกมาแบบแก๊งแบบไม่หยุดจริงๆครับ496เจอนั่นจับเตะหินเสจับ รับเชอร์วางลงไว้ผมที่นั่นบรูมาเทอร์บรูมาเทอร์ครับโยกลงไปก่อนครับวางพี่น้องไปเล็กขั้นไว้อีกทีโรลลิ่งกิ้งเข้ามาผมเข้าสู่กลางดอกครับยาซี่ตายหมดแต่ไม่มีไทยปาดมาฮะ ทางด้านโลของเรดครับผมวิ่งไวครับเนื่องจากว่า ตัวของอมองอัสครับผมเลื่อนน้อยฮะ power shot กำลังจะได้แล้ว power shot ปาดมาพู ไวมอนอาเบดเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับปลูกต้นไม้ไป2หน่อเลยฮะ บอมปีครับ Regeneration Active แล้วนี้เตะหินไปครับยาซี่กลิ้งมาดักจับแจ๊บจะกลิ้งหนีครับโดนจับผูกไว้ผมตีปั้นมานาภูย้ำต่อครับหงหง สวมเข้าไปแล้วก็โรลลิ่งอีกระรอกผมอุ้ยบอมมันตีไม่แตกครับหงหงโรลลิ่ง โรลลิ่งชนแบบไม่หยุดแล้วตายครับยาซี่ครับแจ๊บมาแบบเรียวๆใส่นั่นเรนดอร์ประกันเวทแล้วแจ๊บก็วาร์ปกลับมาเจอปลูกนั่นเพลกวอร์ดเยอะเกินไป ลุมล้อมไปที่ทีสเวกจ้าเอ๋ รับเชอร์วางลงเพราะมีวอร์ดนั่นเองครับ แล้วก็ลากกันต่อครับ
บอกรอพี่
ค่อยๆถอยแล้วเจอ power shot ฉีดปิดเข้าไปฮะ
5 นาทีโดนพวกพี่แน่
อัดเข้าย้ำนิดนึงโรลลิ่งครับกลิ้งผ่านเพิ่มขึ้นมาย้ำต่อ
เมือง
เปิดไปครับรับเชอร์ทีซาเวตซันเดอร์ไปก่อนฮะตัดเลือดไปหนึ่งแล้วกันผมแล้วก็เสียนั่นเอจิสไปโรลลิ่งทันเดอร์มาครับยาซี่โรลลิ่งบอร์เดอร์ถอยไปก่อนครับแล้วก็จับล็อกไปใส่ BKB เปิดมาผมอันติสแปมลงไปนั่นทีสเวตตายครับผมอ้าวเจอโถมมาผมเอจิสก็ยังเอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ทางด้าน4กับ6ไล่โถมมาตีเซนอาเบดอาเบดดูเลือดสู้ดูดไหวไหมดูดท่าทางจะไม่ไหวแล้ววินเรเจอร์จะรอดป่าวินเจอร์ชักกันช็อตผูกไว้ใส่เดินอันเดอร์ลอยหมดสวอปครับดึงเข้าไว้กับเซนนั้นไหวมาแล้วคู่คู่วางครับผมพิทออฟเมลิกสไปครับไม่รอดอยู่ดีครับตาย4ครับอมองอัส โผล่มาสโมกหลุดสวอปเคิลจิ้มเข้าไปปลายขอบครับโดนไปที่ด้านของโอดีพิทออฟเมลิกหนึ่งจับล็อกไว้โอดีวับกลับไปแล้วฮะวางใยดักหน้าไว้ต่อครับไซโคนยังไงดีครับทางด้านเอิร์ธสปิดเอิร์ธสปิดไม่รอดครับผมและเคอเรียครับขอนาทีสเวตใต้ในนั้นเป็น ตัวของอัลติเมทออฟครับจากไอออสการ์ดีไม่ได้ครับผม เจอฝั่งด้านล่างนี้ครับเปิดมาโฟกัสไฟถ่ายย้ำต่อเปิดดาร์กลิฟและไซโคนยื้อไว้ยื้อไหวไหม ปอมมันตีลงไปครับยานแกนวาร์ประเบิดตายคู่ทั้งแจ๊บทั้งคู่คู่ฮะโรลลิ่งปาดเข้ามาบอกไซเลนใส่เลือดของฝั่งไวมอน ไวมอนครับถอยออกเล่นเปล่าเมนิใช้ระเบิดใส่เข้าไปผมไวมอนโดนกลิ้งดักหน้ามาปล่อยซึมเอาให้บาซิเกอร์เก็บงานผมจะกระชากเรื่องทีสเวตเย้าต่อทีสเวตถอยครับ ทางด้านตัวของฝั่งแจ๊บโซว่าไงฮะ และนี่รับเชอร์วางลงย้ำต่อแจ๊บครับโดนไซโคนขึ้นตัดไว้เพราะว่าช็อตปาดเข้ามาผมทางด้านของแจ๊บตายครับเรียบร้อยไปฮะว้าวด้านนี้ก็เตะหินสโลครับแล้วก็เซเลนย้ำต่อบัตรไล่ระเบิดอีกครับเปิดดาร์กลิฟมาไม่ได้ผม โดนนวดเน้นๆแล้วพาวเวอร์ช็อตปิดหน้าไปครับทางด้านคู่คู่ตายครับผม ดาเมจสูงจัดเลยครับทางด้าน496นะ ดูมาเชอร์ผมกำลัง ขึ้นเป็นทางด้าน นี่ครับ เฮกตามด้วยฮะไซโคนขึ้นดิสเบิลฮะ เวนฟูเจอเตะหินสโลแล้วก็พิษฉีดครับกลิ้งสตันยับอีกครั้งฮะ ทางด้านของเวนฟูครับเรียบร้อยไปฮะ เมเกอร์คิวครับของนั่นดับเลยฮะ ด้านบนนี้ครับบอบบี้จัดการนั่นทีสเวตฮะ เป็นชักเกอร์ช็อตผูกมาแล้วก็ฆ่าเน้นๆเลยครับ ได้หยาบครับตอนนี้ทีสเวตรวนไปหมดแล้วเจอชักเกอร์ช็อตไปปุ๊บเขาก็ นี่ฮะโฟกัสไฟไถเลยครับผม ด้านนี้ฮะยังไงต่อโรลลิ่งไปครับโฟกัสไฟไถด้านอาเบดอีกครั้งครับผมดูฮะ ดูเลือดครับผมแล้วต้องสวอปช่วยก่อนครับอาเบดนี่เกือบตาย ทางด้านของปอมปีครับผมยืน หลอกล่อล่อซื้อได้ผมเพราะว่ามีชีสนั่นเองครับแล้วปั๊มชีสครับเลือดขึ้นมาเต็มรับเจอวางเอาไว้ที่คูคู่เรสครับไดเข้ามาตีแล้วฮะทางด้านนี้สปอนมาเข้าตีสตันตีสตันย้ำต่อเดนจับส์คูคู่รอรับเจอหมดครับผมแล้วก็มาสแปมนั่นของฝ่ายซอมฮะคูคู่ครับจะเข้ามาหูครับปั้นมานาโพ เปิดผ่านไปฮะ ชักก็ช็อตผูกไว้ไม่โดนนะแล้วก็โดนยิงสวนมาเปิดเมตามอฟเป็นเรื่องครับทางด้านของทีสเวตพอเจอเมตามอฟเพิ่มนี่ครับดูฮะ วิ่งสดเป็นลิงเลยครับ496ครับถอยลีโก้กลับมาฮะ ดันกันต่อเนื่องไปบอกแล้วบีเคบีเปิดครับไล่โถมมาต่อกัดถึงหน้าตัวของบอบบี้บอบบี้กดวินร้านถอยไม่ได้ชักก็ช็อตผูกมาสะดุดกันนิดนึงนิดหน่อยครับผมทางด้านของแยซี่ครับเรียบร้อยไปครับทางฝั่งนี้บีเคบีไปวาร์ปกลับก็คงจะสวอปทันหรือเปล่าไอ้ไวบอลสวอปไม่ทันครับไม่มีวิชั่น เพลกวอร์ดเซนที่วางดักไว้ครับผมหักทิ้งกันไปฮะเพลกวอร์ดของเวนอมนี่ น่ารำคาญเหลือเกินครับสร้างความปั่นป่วนให้กับด้านอมองอัสนะ สวอปดึงครับผมทางด้านบาซิเกอร์ก็ไปย้ำต่อแล้วก็เรียบร้อยฮะส่วนนั้นไวบอลถอยก่อนครับและนี่ก็เหมือนจะได้ยินเสียงเอจีสปอร์ตไปฮะ ทางด้าน496ครับถอยกันยาวๆใช้จังหวะที่เผลอครับในการสวอปมาฆ่าครับทางด้านของเวนฟูสเปรดฮะ โดมเข้าไปครับและเฮกเปิดมาต่อครับบรูนมาเทอร์ ไซเลนยัดต่ออีกทีผมใส่ด้านของโอดี โอดีถอยไปก่อนไหมสปอนสไปเดอร์ลิงครับอินคริสเมสปอนเข้าจิมสตัน โรลลิงทันเดอร์ตามครับ สไลด์หนีไปยาวๆผ่านจับผมลง โรลลิงทันเดอร์ปาดลงที่ด้านยาซี่ต่อครับจับจับสปอนเข้าตีสตันไปครับผมแล้วก็จัดหนักที่นั่นโอดีโอดีเรียบร้อยผมเจอลูกมุมกัดตายครับ ลูกมุมกัดแรงเพราะอัพทาเลนมาซื้อเกิดมาครับทางด้านของฝั่งเอิร์ธสปีดครับ จะมีการพลิกโผล่กันหรือไม่ครับผมแล้วก็ลูกมุมครับเหลาทัเวอร์ไปแต่ว่านี่ครับเตะหินละลายลูกมุมย้ำหมดเลยครับโรลลิ่งไปโดนไซเลนกลางอากาศครับเอิร์ธสปีด เอิร์ธสปีดยาซี่ถอยผมแล้วนี้ทางด้านบอมเบมาเช็คช็อตผูกไว้แล้วโฟกัสไฟถอยครับผมชิวแคลสมาย้ำต่อยิงกับกระสุนโปรยไปวันเทเลเบตยิงเซนบอมบีบอมบีได้กริมเมอร์ลงไปก่อนครับไม่มีดีเทคชั่นครับแล้วก็ยิงทาวเวอร์รถเทเลเบต ทรีซาเวต เคลือบบ้านกันไว้ฮะทางด้านของ496ยังมี44ทอฟฟี่45ผม fortification นะ Fortification การเงินนำอยู่ 3K ครับ แต่เงิน 1 เงิน 2 เป็นเทเลเบตและบรูมาเทอร์ฮะชักก็ช็อตผูกไว้ใส่ทีบีครับผมแต่ทาวเวอร์ tier 3แตกไปฮะ ด้านนี้ครับรับเจอร์วางเอาไว้ใส่ที่ใครเอ่ย ที่นั่นบรูมาเทอร์บรูมาเทอร์ยืนนิ่งครับเปิดถึงด้านของฮังเกอร์ครับผมอินเซดิเบิลชักก็ช็อตผูกไว้ต่อเนื่องครับผม แล้วสวอตบัคเคิลเข้าไปที่ด้านเวนอมเซอร์ครับทางฝั่งนี้ครับเวนอมเซอร์ละลายผมเปิด Dark Rift relocate กลับไปต่อครับ Dark Rift ไม่มีใครรีบครับผมถึงด้านทีมมองอาส่วนทางฝั่งทีมซิงเกิล6ครับตายไป2ฮะ อาเบดครับ ปอสไปเลลิกแล้วก็สวอปมาผมพร้อมเฮกครับจัดหนักไปที่หนูยาซี่ครับจับกลุ่มชื่อวันโปรยพิษมาเต็มที่หน่อยไวมอนไวมอนตายครับไวมอนเอาล่างปลอมบัฟไม่ทันครับผมตอนนี้ และดาร์กลิฟพยายาม rotate ไปถึงด้านโดยแมกนีไทระเบิดมาครับดาร์กลิฟหนีเลยฮะ ฝั่งทีมอมองอัสครับผม เป็นเทเลเบตถือสิครับ Illusionist Cake ทางด้านตัวของบรูนมาเทอร์นี่ใส่ Quick Charm ครับ ว่าต้องใช้ทั้ง skill ทั้ง item รัวๆยืน high ground ทีสเวตต้อนรับเป็นอย่างดี เปิดมาครับผมตัวจริงเสียงจริงสวอปติดเปียผมวิ่งไปนู่นครับทางด้านตัวของฝั่งวิลเลเจอร์ครับผม และไหลต่อผมใส่ด้านตัวของโอดีโอดีโดนกัดรัวๆแบบไม่ยับกระสุนตามหลังเป็นพวนไปต้องใส่โคนหลบไปก่อนครับแยสซี่ฮะ แล้วก็โรลลิ่งทันเดอร์ตัดแนวหลังครับแดบตายแดบมีบายฮะ แล้วทางด้านตัวของแดบผมจัดการไวมอนทนพิษบาดแผลไม่เคยครับไวมอนเอ้า คนมีอ๋อเหลือขาดอยู่ 80 โกครับผมถือว่า warp in ลงได้ต่อฮะ เดี๋ยวเพื่อนกู้เงินให้ผมเอาหน้ามาแนบเฉยครับยาซี่ครับอยากจะวัดพลังความแรงของกระสุนเทเลเบตครับกระสุนมันเร้าใจและตัวแตกครับผมเรียบร้อยครับยาซี่ฮะเอิร์สมิธ โผล่เข้ามาชักกระช็อตผูไม่ติดก็ไปไล่แท็กตัวปอมผมฟินเจอร์ครับและเฮกเปิดมายับต่อปอมาตีลงไปอาเบดไม่ตายบีเคบีเปิดสวนเทเลเบตเดินเข้าจี้ใส่เลยครับผมยิงครับอัดหน้าบดหน้าผมบดหน้าไปเรียบร้อยช็อตหน้าผมย้ายกรามขึ้นมาหน่อยฮะสวมเข้าไปที่เดินเวนมาเซอร์ เวนมาเซอร์กลิมเมอร์ไว้ผมเอาแล้วจบในมูดเดียวเลยครับเนี่ย ทางด้านตัวของทีสเวครับถอยย้อนกลับมาครับตี tower ก่อนหรือเปล่าผมด้านข้างนี้แจ๊บตาผมติดขอบป่าไปผมเจอครับโฟกัสไฟไถหน้าครับและตีนั่นบาแรกย้ำต่อครับตัวของอมองอาสครับผม ใส่หนักจัดได้ไว power shot ย้ำต่ออีกทีครับผมป๊อปปี้ ตีบาแรกครับ ไล่ไปชักกช็อตผูกมาต่อผมที่นั่นเทเลเบตครับโอดีนวดเน้นๆผมแต่เจอไซเลนไปแล้วโดนเฮกย้ำต่อโฟกัสไฟแท็กลงไปให้ผมสตันใหญ่เปิดมาแล้วก็ซันเดอร์ผมไม่เข้าเท่าไหร่ครับผมด้านทีสเวตตายบอดเสียชิ้นไปส่วนด้านตัวของป๊อปปี้ก็ไม่รอดผมเจอสปอนของเดนแจ๊บนะแจ๊บผมทีมสตันรัวๆเกิดขึ้นมาครับทีซาเวตแล้วก็ GG Well Play ทีมไว้ครับ496เป็นด้านทีมอมองอาชนะไป และพวกเขาก็ 12ไร้พ่ายครับในวันนี้ พลิกกลับเข้ามาแบบงงๆเลยฮะ ออก item มาแบบเดือดจัดเลยนะครับผม10-0ครับผม Among Us ครับ ชนะไปพลิกสถานการณ์กลับมา แต่ผมต้องบอกก่อนว่า score kill ของ 496 นี่เยอะก็จริงครับ แต่การเงินไม่ทิ้งนะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเทเลเบตเนี่ยกับทางด้านตัวของบรูดมาเทอร์ตรึงเงินไว้อยู่ฮะ เป็น 2 ตัว core ที่ดึงเงินไว้ครับทำให้ ทางด้าน496นี้ไม่สามารถปิด Among Us ได้อย่างง่ายดายฮะ แม้ว่าจะฆ่าทางด้านเทเลเบตได้ก็ตามแต่ยังมีบูดมาเทอร์ที่ เนียนฟาร์มผมและบูดมาเทอร์ออกของมาเป็น ไม่ใช่ damage นะ เพราะว่า damage มันแรงจาก ulti อยู่แล้ว เขาก็เลยออกมาเป็น Hex Disable ครับผม แล้วก็เป็น Silence ด้วยฮะ แล้วก็เปิด BKB ผมไล่กัดนะดูดเลือดเรื่อยๆครับ เป็นกึ่ง tank กึ่ง damage ไปเนาะ ทำให้ทางด้านตัวของซีครับผมตั้งโซนไล่ยิงไม่ได้เหมือนแต่ก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นวินเลนเจอร์หรือว่าทางด้าน
ไร้พ่ายจ้า 10-0
OD ครับผม แตกพ่ายมาฮะส่วนทางด้านตัวของ Among Us ก็มีเวนฟูคอย swap ช่วยเหลืออยู่ตลอดนะ และ Jabz นี่คือแบบเดินเกมดีจัดครับผม assist นะฮะไป 20 ครั้งครับ Jabz นี่ตัดสินใจออกทางด้านตัวของ Skull Basher มาครับ
เกม 10-0 มันก็ต้องมีอะไรให้ตื่นเต้นกันบ้าง
เป็นทางด้านตัวของ Abed เนี่ยอาจจะ Hex เปิดหรือว่า Silence เปิดครับ แล้วก็เป็น Jabz เนี่ยใช้ Swashbuckle เนี่ย แทง 4 ทีครับ ยังไงก็ต้องติดอยู่แล้วฮะ ไม่งั้นดวงซวยจัดนะ Swashbuckle นะครับ โอกาสของ Basher ก็เท่าไหร่ฮะ 25% แทง
แพ้แพ้แพ้สเกตทางนั้นไม่เป็นอะครับทีมส้มส้มช่วยสอนนอ
4 ทียังไงก็ต้องติดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า ไม่ติดเนี่ยน่าจะแปลกๆเนาะใช่ไหมครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ สุดจัดเลยครับตอนนี้ คือแทงเหมือน stun ระยะไกล stun กี่วินะ stun 1.5 วินาทีครับ ถือว่ามันแบบ generate ใช้ได้เรื่อยๆฮะ และในขณะเดียวกันทางด้าน Swashbuckle นี่ cooldown 8 วินะครับ ก็คือแบบทิม stun stun ถ้ามายืนเรียงกันก็โอกาสโดน stun เป็นหมู่คณะก็ เยอะด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับ Among Us ก็ จะหนักจะเต็มครับผมนี่ damage ของทีสเวนี่ตีบ้าน 15,000ผมแล้วก็ damage 30,000ฮะบูดมาเทอร์ 20,000ครับผม และบูดมาเทอร์ก็ตีบ้านไวด้วยเพราะว่าอัพ talent ที่เพิ่ม damage ลูกแมงมุมแล้วก็เพิ่มเลือดของลูกแมงมุมครับทำให้ช่วงหลังมาลูกแมงมุมก็ถึกแล้วก็ตีแรงนะครับ แทะบ้านสบายใจ 2-0 ครับผม